หลังจากที่การขยายเส้นทางทางหลวงหมายเลข 12 ที่เชื่อมต่อระหว่างไทย ลาว แล้วก็เมียนมาดำเนินการแล้วเสร็จ ก็คาดว่าจะสามารถกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจข้ามพรมแดนระหว่างทั้ง 3 ประเทศได้อย่างมากครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มองว่าทางหลวงดังกล่าวจะสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้ โดยเฉพาะกับประชาชนผู้อาศัยในจังหวัดกาฬสินธุ์และมุกดาหาร ทางนี้ครับทางหลวงหมายเลข 12 เป็นส่วนหนึ่งของแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก ซึ่งจะเชื่อมต่อประเทศในอาเซียนทั้งหมด 4 ประเทศ โดยลากผ่านตั้งแต่เมียนมาฝั่งตะวันตกไปจนถึงเวียดนามฝั่งตะวันออก รัฐบาลไทยเชื่อครับว่าทางหลวงที่จะสร้างแล้วเสร็จนี้จะส่งเสริมภาคโลจิสติกส์การค้าการท่องเที่ยวได้อย่างมหาศาล เพราะจะมีการเชื่อมต่อตั้งแต่ชายฝั่งทะเลอันดามันไปจนถึงฝั่งทะเลจีนใต้ โดยมีระยะทางในไทยประมาณ 793 กิโลเมตร จากทั้งหมด 1,530 กิโลเมตร ขณะที่เส้นทางหลวงในไทยจะเริ่มจากสะพานมิตรภาพ 2 ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ลากผ่านจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ไปจนถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวในจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเชื่อมต่อกับสปป.ลาว และเมื่อเร็วๆนี้ครับก็ได้มีการปรับปรุงเส้นทางกาฬสินธุ์มุกดาหาร โดยขยายเส้นทางเป็น 4 ช่องทางการจราจร ระยะทาง 115.6 กิโลเมตร คิดเป็นต้นทุนงบประมาณ 5.8 พันล้านบาท นอกจากนี้ครับ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำครับ ว่าทางหลวงหมายเลข 12 จะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาค และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนได้ ขณะที่กระทรวงการคลังคาดครับว่า EWEC จะเพิ่มการค้าข้ามพรมแดนอย่างน้อย 50% ซึ่งสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ออกมาแนะนำครับว่าทางหลวงหมายเลข 12 น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเขตเศรษฐกิจพิเศษในมุกดาหาร โดยนายอนุชาได้เปิดเผยครับว่ามีธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษถึง 868 ธุรกิจ คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 1.6 พันล้านบาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก AEC Connect